สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในเรื่องราวของไพ่กันนะคะ วันนี้นะเราก็จะใช้โหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ แล้วก็ไพ่นะคะ ในการทำนายเรื่องราวความรักนะ แล้วก็สิ่งที่อยู่ภายในจิตใจค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยนะคะ โดยคลิปนี้นะเป็นของชาวธาตุลมนะคะ ก็ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่กุมนะคะ ตุลแล้วก็เมถุนนะคะ เป็นราศีหรือว่าลัคนาก็ได้นะคะ คือสามารถเช็คได้นะว่าเราอยู่เป็นชาวธาตุลมหรือเปล่าตรงคอมเมนต์ที่ตรึงไว้บนสุดนะคะ โดยที่ใน channel ของเรานี้จะแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ ในคลิปเกี่ยวกับธาตุนะคะ พอมีเวลาก็รีบมาทำคลิปเลยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาทำไพ่นะคะ ก็คือจะเสร็จแล้วเนาะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ สามารถอ่านได้เองอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าในในเรื่องของไพ่ที่จะออกมาเนาะนะคะ แล้วก็สำหรับการทำนายในครั้งนี้นะคะ จะทำนายนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ นับไปหนึ่งเดือนเลยค่ะ เราจะมีมาทุกๆเดือนนะคะสำหรับความรักตามธาตุนะ โอเค เรามาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรก Wedding this situation involves marriage มีใครคิดในเรื่องของการแต่งงาน หรือว่าการคอมมิต การตกลงปรงใจไหมคะ หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ย บางคนอาจจะเคยมีการแบบว่าแต่งงานกันมาแล้ว หรือว่าคอมมิต หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Getting to know each other นะคะ as you reveal innermost selves to each other your bond deepens นะคะ ยิ่งถ้าเกิดเราเป็นตัวของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็จะยิ่งทำให้แบบความสัมพันธ์เนี่ย มันมีความลึกซึ้งมากขึ้นเนาะอืม Trust ค่ะ this situation is calling for you to have faith นะคะ ในเรื่องราวของความไว้ใจความเชื่อใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะชาวธาตุลมนะคะ เวลาชาวธาตุลมทำอะไรเนี่ยมักจะอยู่บนเหตุผลเนาะ อยู่บนความคิด อยู่บนตรรกะอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะต้อง เอาความคิดบางอย่างเนี่ยนะคะ ค่อยๆผ่อนลง แล้วก็ใช้ในเรื่องของความเชื่อใจ ใช้ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เออนะ เข้ามานะคะ ในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เราดูกันเนี่ยนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ใต้สำรับนะคะ make the effort นะคะ Great love is worth taking the steps you are guided to take นะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปทีละสเต็ปสเต็ปอย่าใจร้อนนะจ๊ะ อ่าไพ่ว่าอย่างนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ กับสำรับนี้ ขอทั้งหมด สาม ใบเหมือนกันนะคะ จะเป็นอดีต ปัจจุบัน และก็อนาคตค่ะ เป็นการอ่านแบบรวบรวมพลังงานนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเฉพาะเจาะจงก็แนะนำดูส่วนตัวกันนะคะ ใครสงสัยว่า เอ๊ะ เราอยู่ เราทำไมบาง channel เราอยู่ในราศีนี้ หรือว่าธาตุนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือให้เช็คแต่ละ channel ไปนะคะ ของ channel เราก็จะแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ Recovery Don't stop และ Unlikely ใต้สำรับนะคะ ask for help from others นะคะ บางครั้งเราอาจจะขอคำปรึกษาจากคนรอบๆด้าน รอบๆข้างบ้าง อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยได้ ไพ่ตรงฝั่งนี้ไม่เห็นไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวขยับมานิดนึงละกันเนาะนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะยกให้ดูนะคะ เวลาที่มีการทำนายนะคะ โอเค คือคร่าวๆเนี่ยนะคะ เห็นในเรื่องราวนะคะของบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ บางคนอาจจะมีการคอมมิตนะคะ หรือว่ามีการเคยแบบว่าแต่งงานมาแล้ว หรือเคยแบบอยู่กับแฟนมานานมาก เคยมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยก็คือมีเรื่องราวที่เกิดขึ้น หรือว่ามีอันต้องห่างกันไปนะคะ หรือว่าจบลงหรือบางอย่างเนี่ย คือเคยเกิดขึ้นในความรู้สึกของเรานานมากๆแล้ว แล้วมันยังคงอยู่ในใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงเหมือนกับว่าหลายคน healing หลายคนรู้สึกว่าเออเราจะต้องพยายามอยู่กับตัวเอง เออบางคนไปหาโคดต่างๆนะคะ คือแบบพวกคำคำคม หรือว่าพยายามเข้าใจความรัก หรือว่าพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกดีขึ้น จากสถานการณ์ที่เคยเจอ หรือว่าที่มันยังฝังใจเรานะคะ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็มีความรู้สึกดีขึ้นนะในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าในเดือนนี้นะคะ ในช่วงเวลาที่ดูเนี่ยนะคะ เอ่อ ก็คือจะเป็นอะไรที่เราจะรู้สึกว่าจะมีโอกาสเข้ามาใหม่ๆด้วย ซึ่งโอกาสเนี้ยต้องทำ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ จะทำให้เราเนี่ยเหมือนเปิดโลกทัศน์ใหม่เลยนะคะ อาจจะเป็นสไตล์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน หรือว่าไม่เคยคุ้นมาก่อน ไม่รู้จะต้องรับมืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยเชื่อในสถานการณ์เนี่ยให้พาเราไปนะคะ เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าเราไม่เชื่อในสถานการณ์ต่างๆเนาะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเลยนะคะ คือว่าเราจะคิดว่าเออจะเป็นยังไงนะ นั่นจะเป็นยังไง นี่จะเป็นยังไง คือแบบว่ากลายว่าพยายามไปควบคุมสถานการณ์ต่างๆนะคะ ให้เป็นในสิ่งที่เราต้องการ โดยที่มันจะทำให้เราทุกข์ใจตามมาภายหลัง แต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปเนาะ แล้วเรา observe เราสังเกตดูนะคะ แล้วก็ดูว่าเออ ความสัมพันธ์เนี้ยเหมาะกับเราไหม เราชอบหรือเปล่า อันนี้จะเป็นแนวทางที่ดีกว่านะคะ บางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีในเรื่องราวของเอ่อ คนเข้ามาให้ได้เรียนรู้รู้จักกันนะคะ แต่ก็อย่าหยุดนะคะที่จะตั้ง เอ่อ เขาเรียกว่า สเปคของตัวเองนะคะ หรือแม้กระทั่งเอ่อเราต้องเราอาจจะต้องเขาเรียกว่าเราอันไหนที่เรารับได้อันไหนที่เรารับไม่ได้อะไรเงี้ยคือเราต้องประเมินด้วยเนาะจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองแล้วก็รู้ว่าคนแบบไหนที่เราต้องการจริงๆอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าบางครั้งพอมีความผูกพันหรือว่ามีความสัมพันธ์คุยกันแล้วเนี่ยบางครั้งเราอยู่ในสถานการณ์ที่เรามองอะไรไม่ค่อยชัดเนาะเออแต่สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยได้ค่ะโดยการที่มีเพื่อนๆเข้ามาช่วยนะแล้วทุกอย่างเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะชาวธาตุลมบางครั้งเรารู้สึกว่าเออเร็วๆไวคือใจเราเนี่ย อยากให้เกิดขึ้นเร็วๆหรือว่าอยากจะรู้ว่าเออผลจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเฮ้ยยิ่งช้าช่วงเนี้ยก็จะยิ่งได้เห็นอะไรดีๆเราอาจจะค่อยๆสะสมความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆเนาะสำหรับใครที่มีคนคุยนะคะ King of Swords Two of Swords โอ้โหลมมากันเต็มเลยนะไพ่ Swords ไพ่ดาบก็คือ ก็คือลมธาตุลมนั่นเองนะคะ Eight of Pentacles ค่ะ อืมขยับได้นิดนึงนะ อืม ขอดูนิดนึงนะคะว่าพอได้ไหม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอ่อ โอเค สำหรับใต้สำรับนะคะนั่นก็คือ Eight of Swords ค่ะก็เป็นความคิดของเรานี่แหละส่วนใหญ่เนี่ยเราจะหลงอยู่ในความคิดของเราคำว่าหลงเนี่ยหมายถึงว่าบางครั้งเราหาทางออกไม่เจอกับความคิดของเรานะคะไม่ได้งมงายอะไรนะแต่ว่าคำว่าหลงของพี่ฟ้าในในชุดนี้คือการที่เราเนี่ยคิดแล้วเราหาทางออกไม่เจอไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อบางทีมันวนอยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้บางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะของชาวธาตุลมเนี่ยต้องมีการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นบางคนอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องเนาะกับคนที่อายุมากกว่านะคะเป็นชาวธาตุลมด้วยกันหรือตัวเราเนี่ยเข้าไปชอบคนที่แบบว่ามีอายุมากกว่าหรือต่างมีความต่างของอายุหรือน้อยกว่าไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยนะคะซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้มันจะทำให้เราเนี่ย move on ไปได้คำว่า move on เนี่ยคืออาจจะไปในทางชีวิตของเราแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอ่อเลือกที่จะพยายามเข้าใจเรียนรู้เขาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะส่งผลที่ดีเนาะสำหรับใครที่เป็นคนโสดเนี่ยนะคะเห็นในเรื่องราวของการตัดสินใจบางอย่างที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นแล้วก็จะมีสเปคในเรื่องราวของความรักไม่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยจะทุกข์ใจหรือว่าจะเจอเรื่องราวอะไรไม่ดีขนาดไหนก็ตามนะคะแต่ว่ามันจะไปในทางที่ว่าประสบการณ์เนี่ยจะทำให้เราแกร่งขึ้นแล้วก็คัดคนได้มากขึ้นเนาะแล้วก็รวมไปถึงนะคะสำหรับใครที่มีคนคุยอยู่ด้วยเป็นโสดแต่มีคนคุยเนี่ยนะคะคนคุยคนนี้สามารถ work on ต่อไปได้ค่ะแต่ว่าไม่อยากให้ไปฟันธงว่าคนนี้จะต้องถึงขั้นแต่งงแต่งงานหรืออะไรขนาดนั้นถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ยังไม่ถึงจุดนั้นเนาะเขายังไม่ได้ commit กับเราหรือเรายังไม่ได้ commit กันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งบางคนความการ commit มันไม่ได้สำคัญนะคะแต่ว่าเพียงแต่ต้องให้ไปถึงจุดหนึ่งก่อนที่เราจะรู้สึกสบายใจแล้วก็เชื่อใจกันได้ไว้ใจกันได้อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่สำคัญมากๆนะคะใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย บางคนเนี่ยนะคะคิดในเรื่องของการที่จะไปอีก step หนึ่งของในเรื่องราวของความรักเนาะแต่ว่าทุกๆขณะที่เราแบบรักกันเนี่ยก็ยังต้องพยายามเรียนรู้กันอยู่นะคะเพื่อที่จะให้สถานการณ์ต่างๆที่อุปสรรคอะไรก็ตามที่เราเจอเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยไปต่อได้นะคะบางคนเนี่ยโฟกัสเรื่องงานด้วยนะคะเลยทำให้มีความรู้สึกว่าเออบางครั้งเรื่องความรักเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปแบบทุ่มเท่าไหร่หรือบางคนรู้สึกรู้สึกทุกข์ใจในเรื่องความรักก็จะไปทุ่มในเรื่องของงานก็มีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอดูกันต่อนะ ถ้าใครมีเรื่องที่อึดอัดใจนะคะต้องเปิดใจที่จะคุยกันนะคะต้องคืออย่าเก็บเอาไว้ไม่งั้นมันจะสะสมนะจนวันหนึ่งไม่ไหวแล้วเออระเบิดตูมอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องค่อยๆที่จะคุยกันนะคะ อย่าเก็บไว้อืมอย่าเก็บไว้ อืม Five of Swords ค่ะ Seven of Cups และ Ten of Pentacles อืมนะคะสำหรับใครที่เป็นโสดอยู่นะคะจะมีตัวเลือกด้วยในช่วงเวลานี้นะคะจากการตัดสินใจอะไรบางอย่างของเราด้วย Three of Pentacles ค่ะ ก็จะเห็นในเรื่องของไพ่ดาบนะคะค่อนข้างจะเยอะเนาะแล้วก็มีไพ่ Pentacle คือหลายคนอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินก็ได้นะคะชาวธาตุดินก็พฤษภกันนะคะแล้วก็มังกรเนาะเป็นราศีหรือว่าลัคนาก็ได้นะคะหรือว่าตัวเราเนี่ยเคยเขาเรียกว่า มีปัญหาในเรื่องราวของความรักที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปนะคะทีนี้อาจจะเป็นความรู้สึกของเราที่เราอาจจะ ไม่มั่นใจกับคนที่เราอยู่ด้วยหรือตัวเราเองนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีแบบ เรายังเรายังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรชัดเจนขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อเวลาผ่านไปนับจากนี้เนี่ยมันหลายๆอย่างจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเห็นหลายคนสามปีนับจากนี้ไปเนี่ยมีโอกาสที่ดีในเรื่องราวของความรักบางคนถ้าเกิดมีคนคุยอยู่ด้วยมีการพัฒนาเนี่ยนะคะจะพาไปรู้จักครอบครัวซึ่งกันและกันหรือว่าเพื่อนฝูงนะคะเอ่อหรือว่าคนรักแบบคนรอบๆตัวของเราอะไรเงี้ยที่สำคัญเนี่ยก็จะมีการพาไปรู้จักซึ่งกันและกันนะคะหรือว่ามีความคิดด้วยนะคะที่จะแบบ มีความสัมพันธ์ long term นะคะ relationship หมายถึงว่าความสัมพันธ์ระยะยาวแต่เพียงแต่ว่าต้องผ่านในช่วงเวลานี้ไปให้ได้ก่อนถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าทุกข์ใจตอนนี้นะคะให้คิดเอาไว้ว่ามันไม่ได้ตลอดไปนะคะในเรื่องราวของการตัดสินใจบางอย่างถ้าเกิดเมื่อมีความเขาเรียกว่าเมื่อมีเหตุการณ์ที่จำเป็นต้องตัดสินใจอะพยายามอย่าเลี่ยงนะคะพยายามอย่าแบบเอ้ยเอาไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นจังหวะเวลาที่เมื่อเราตัดสินใจแล้วมันจะเกิดผลดีตามมานะคะไม่ว่าเราจะตัดสินใจไปในทิศทางไหนมันจะมีผลของทางนั้นๆเนี่ยรอเราอยู่เสมอให้เราตัดสินใจอยู่บน ความเชื่อความศรัทธาของเราแล้วก็ใช้เวลานิดนึงอะนะคะหมายถึงว่าคือพยายามทบทวนอย่าเพิ่งแบบรีบร้อนตอบฉิบฉับอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไปคิดทบทวนนิดนึงก่อนจะทำให้เราเนี่ยเห็นอะไรชัดเจนขึ้นเนาะนะคะ โอเคมาดูกันต่อนะ Six of Wands Seven of Pentacles และ The Hierophant ค่ะ พลังที่อยู่ใต้ไพ่นะคะ Eight of Pentacles โอเคนะคะ มี Eight of Pentacles เนี่ยสองใบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตนะคะ พลังของในอดีตสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเจอเนี่ยก็จะส่งผลในอนาคตนะคะ อย่างเห็นได้ชัดดังนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะคะทำอย่างเต็มที่แล้วทำไมเราไม่ได้สมหวังสักที วันหนึ่งจะมีโอกาสสมหวังดังใจนะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโปเชตตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือจะต้องใช้เวลานะคะ เห็นในเรื่องของการใช้เวลามีเลขเจ็ดด้วยนะคะเจ็ด เจ็ดนะคะ เจ็ด เจ็ด แปด แปด แปดนะคะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องราวของการรอคอยความอดทนนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยไปทางไหนแล้วก็ เต็มที่กับทางนั้นที่เราเลือกไม่ว่าเราจะเลือกทางไหนนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญทีนี้เรามาดูคนโสดกันนะคะ เราเปิดไพ่ เปิดไพ่ในการทำนายหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูคำแนะนำกันต่อนะคะสำหรับคำทำนายนะคะของคนโสดเนี่ย คือเห็นในเรื่องราวของ การที่เราเนี่ยนะคะจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้เลือกคนเข้ามาให้คุยเยอะก็จริงแต่เหมือนกับว่าเราต้องหาตัวจริงให้เจอในบรรดาที่เยอะๆเหล่านั้นนะคะหรือว่าบางครั้งอาจจะมีตัวปลอมตัวหลอกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูให้ชัดนะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนนั่นก็คือคนรอบข้างของเราจะเป็นคนที่ช่วยบอกเราได้หรือแม้กระทั่งการที่ไปเจอคนรอบข้างของเรานะคะก็จะทำให้เอ่อเราเห็นอะไรชัดเจนขึ้นมากๆนะคะบางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีโอกาสที่ไปเจอคนที่ทำงานเดียวกันหรือว่าเรียนที่เดียวกันนะคะก็ได้นะหรือว่าเพื่อนแนะนำอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยนะคะก็มีความรู้สึกว่าการที่เราเนี่ย ได้ทุ่มเทในเรื่องหน้าที่การงานนะคะกลับกลายเป็นว่าจู่ๆก็มีคนเข้ามาเฉยเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วโดยรวมเนี่ยคนโสดเนี่ยนะคะจะมีโอกาสที่ดีที่จะมีคนเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็อย่าหยุดที่จะหมดหวังในเรื่องของความรักสำหรับใครที่ทุกข์ใจมาก่อนแล้วมีความรู้สึกเอ้ยอยู่คนเดียวก็ดีกว่าป้าอะไรเงี้ยนะคะบางทีแล้วเนี่ยอาจจะมีคนที่เขาเรียกว่าสำคัญนัยสำคัญปรากฏขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็อย่าอย่าใจร้อนนะคะในอนาคตเนี่ยมี long term relationship รออยู่นะคะมีความสัมพันธ์ระยะยาวรออยู่แต่เพียงแต่ว่าเราต้อง work on ตรงนี้ไปนะคะว่าเราต้องการอะไรต้องยึดมั่นในสิ่งที่เราต้องการเนาะถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเออพอถึงเวลาเออก็แค่มีแฟนก็ได้แต่ก็ไม่ได้ตรงเท่าไหร่ว่าสิ่งที่เราต้องการเราต้องมาทุกข์ใจหรือว่ามานั่งร้องไห้อะไรแบบนี้นะคะมันก็ไม่ได้ทำให้เราเขาเรียกว่ามันก็ไม่ได้แบบเป็น healthy relationship เป็นความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ทำให้เรารู้สึกมีความสุขจริงๆนะให้เราเชื่อในสถานการณ์นะคะแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีศรัทธาเนี่ยเราจะรู้ว่าโอเค เดี๋ยวมันจะเกิดสิ่งที่ดีขึ้น ถ้าเกิดเราทำดีที่สุดเต็มที่ที่สุดนะขณะที่เราทำในแต่ละขณะแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะเป็นชาวพฤษภนะคะ เป็นชาวธาตุดินได้นะคะ หรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีพฤษภ หรือคนที่มีอายุมากกว่าก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่ผ่านการประสบความสำเร็จมาในชีวิตแล้ว คือจะไม่ได้มาแบบ ขำๆแบบว่าเฮ้ยคือแบบเฮ้ยชีวิตฉันไม่รู้อะไรอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตเนาะแล้วก็มีความรักครอบครัวด้วยนะคะ อันนี้ดูได้ทุกเพศนะคะเอ่อทีนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ย มีการเกื้อกูลช่วยเหลือกันนะคะ ในเรื่องราวของการทำงานอันนี้คือสัญญาณอย่างหนึ่งที่ชาวธาตุลมจะมีโอกาสที่จะได้เจอเนาะในช่วงนี้ซึ่งมันจะส่งผลไปต่อในอนาคตนะคะ แต่ตอนนี้ให้เราเนี่ยคือเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้แบบจริงเขาเรียกว่ามีการแบบ พูดคุยชัดเจนอะไรแบบนี้ตอนนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่ แต่ถ้าเกิดใครมีคนที่คุยอยู่ด้วยแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสพัฒนาแต่ว่าต้องต้องขยายอ่ะในไม่ใช่แค่เรารู้กันอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อยิ่งคนรู้เยอะนะคะก็จะช่วยได้โดยเฉพาะ คำว่าคนรู้เยอะคือคนรอบตัวที่รักเราเนาะเออหรือรักเขาอย่างเงี้ยคือเออคนสำคัญของเราทั้งคู่เนี่ยเออได้รู้ถึงความสัมพันธ์นี้อย่างเงี้ยก็จะเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยแล้วก็เรียนรู้กันไปนะคะอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยบางคนอย่าให้ความหึงหวงอะไรบางอย่างหรือประสบการณ์ที่ไม่ดีบางอย่างเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมันไม่ดีตามอะนะคะให้เราเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ทุกคนไม่ไม่เหมือนกันอันนี้สำคัญมากๆนะคะใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสที่จะขยับความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปสามปีชัดเจนนะคะแล้วก็มีโอกาสสร้างครอบครัวนะคะร่วมกันนะคะตอนนี้พยายามเก็บเงินพยายามคิดในเรื่องของเอ่อถ้าเกิดว่าเรามีแผนที่อยากจะแต่งหรือว่าคบกันไปในระยะยาวเนี่ยบางทีอาจจะช่วยกันสร้าง สร้างเอ่อ เขาเรียกว่าสร้างรากฐานที่ดีนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความเชื่อใจไว้ใจแล้วก็รวมไปถึงอาจจะแบบมีการทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีเงินมีทองร่วมกันนะคะเพื่อที่จะแบบเอาไปแต่งงานก็ได้นะคะหรือว่าอยู่กันไปยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วยเหลือกันอันนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะนะคะแต่ว่าก็ต้องระวังความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จเนาะเพียงแต่ว่าต้องเปิดใจในการฟังความคิดเห็นที่แตกต่างซึ่งกันและกันนะคะยังต้องเรียนรู้กันอยู่นะคะโดยเฉพาะในฐานะที่เป็น business partner ถ้าเกิดใครแบบจะมาเป็นทำธุรกิจร่วมกันจากความสัมพันธ์ความรักเนาะมาทำธุรกิจร่วมกันใครที่แต่งงานแล้วนะคะก็ต้องมีความเชื่อใจนะคะถ้าเกิดเราเชื่อใจไม่ได้ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องมีการแสดงออกให้เห็นด้วยว่าเชื่อใจได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออก็ต้องใช้เวลาถ้าเกิดใครรู้สึกว่าคือเจอเจอเรื่องราวไม่ดีแล้วให้อภัยกันมาอย่างเงี้ยนะคะอืมก็ใช้เวลานะคะแล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้นเป็นจะเข้าใกล้คำว่า healthy relationship มากขึ้นเนาะนะคะแล้วก็พยายามอย่าเอาอีโก้มาปะทะกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะทำให้ คือหาคน หาจุดลงตัวไม่ได้อะนะคะ ก็จะแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันก็มีเหตุผลของฉันเธอก็มีเหตุผลของเธอ ถ้าเกิดว่าใครแบบมีปากเสียงหรือทะเลาะกันก็ต้องใจเย็นๆเนาะนะคะ อืม ทุกคนก็มีเหตุผลแต่ว่าเราก็พยายามพยายามที่จะเข้าใจอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเข้าใจไม่ได้ก็ต้องพยายามค่อยๆ อย่าใช้อารมณ์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะ สำหรับนะคะคำแนะนำนะคะเดี๋ยวจะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นหัวใจนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดนี้กันก่อนนะ ขอทั้งหมดสองใบนะคะ Act as if your partner is here, whether you have someone in your life or not. Act as if they are with you, so you will always consider them. คือให้เราเนี่ย act คือแบบทำเหมือนกับว่าเฮ้ยคนรักเราเนี่ยอยู่ข้างๆเราเรานะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะโสดอยู่เราไม่มีใครอย่างเงี้ย แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเออจริงๆก็เราจะมีคนคนนั้นน่ะเออที่เราจะเจอในอนาคตอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออชุ่มชื้นหัวใจมีความหวังแล้วก็ทำให้เราได้พิจารณาถึงสิ่งนี้ ถึงสิ่งที่เราต้องการบุคลิกลักษณะนะคะสเปคของเรานิสัยใจคออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เออเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ เมื่อเราพิจารณาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจถึงความต้องการในเรื่องในเชิงของความรัก ในเชิงของคู่รักของตัวเราเองมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เรา manifest ด้วยว่าเออเราต้องการแบบนี้จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความหวังนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ต่อมาค่ะ Physical touch is important นะคะ For some of us, nothing is more important than a tender touch. Uh, this might include a pat on the back or giving a hug to someone who needs it. คือในเรื่องราวของ physical touch คือการแตะต้องตัวจูบกอดหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออคือมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะชาวธาตุลมในช่วงนี้นะคะ แสดงออกถึงความรู้สึกเนาะเออบางคนเนี่ยคือพอจับมือนิดนึงก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะคนที่มีแฟน คนที่มีคนจูงมืออยู่ด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องพยายามรักษาพยายามแสดงออกนะ การกอดการอะไรนะคะ หรือแม้กระทั่งใครที่แบบว่าเออถึงแม้ว่าเรายังไม่มีแฟนเนี่ยนะคะ กับเพื่อนฝูงกับคนที่เรารักเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่จะต้องแสดงออกถึงความรักนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีเงานะคะ แล้วก็มีแสงอยู่ตรงนี้นะคะ เงา มีแสง เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับการหอมเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่ามีการเปล่งประกายด้วยนะคะในจุดนี้เนาะ ดังนั้นเราเนี่ย แสดงออกได้นะคะ ในเรื่องของความรักการแตะต้องตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออแต่ว่าไม่ได้ว่าไปลามปามหรือว่าไปแบบว่าเออทำอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ แต่ว่าให้แบบ มีการให้เกียรติแต่ว่าเออบางครั้งเนี่ยก็ต้องมีการแสดงออกถึงความรักในแบบ physical touch เหมือนกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกชุดหนึ่ง นะคะ ชุดนี้เป็นรูปหัวใจนะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวจะให้ไพ่ร่วงลงมานะคะ ไพ่ที่หล่นลงมาก็คือเป็นข้อความที่ ไพ่อยากจะบอกเราเนาะ ขอแค่หนึ่งใบค่ะ ใบเดียวเท่านั้น ให้กับชาวธาตุลม โอเค Close your eyes and tell yourself that you deserve to feel joyful. You can allow joy into your life regardless of the uh, circumstances you currently find yourself in. เอ่อให้เราปิดตานะคะ แล้วก็บอกตัวเองว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ย เราก็สมควรที่จะได้รับความสุขนะคะ ความสมหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสนุกสนานในชีวิตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรายังเครียด เรายังรู้สึกว่าคิดเยอะ เรายังรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีกำแพงอะไรบางอย่างที่ไปกั้นความสุขอย่างนั้นเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้ความสุขไม่สามารถเข้ามาหาเราได้นะคะ เอ่อ บาง บางครั้งเนี่ย สถานการณ์มัน มันอย่างนึง แต่ว่าการที่เราจะทำยังไงกับสถานการณ์นั้นน่ะ มันสำคัญมากกว่านะคะ มันสำคัญมากกว่า ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ให้เราคิดว่าเราก็สมควรที่จะได้รับความสุข อย่าเอาตัวเองไปจมดิ่งกับความทุกข์ หรือว่าความเศร้าในอดีต หรือแม้กระทั่งความคิดที่มันจะทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขอะนะคะ เอ่อ ในระยะยาว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราให้เกียรติตัวเองด้วย ให้เราได้มีความสุขด้วย อยู่กับคนที่รักเราด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนเจอเจอเรื่องราวความรักที่ดีนะคะ คนรักที่ดีเนาะนะคะ ในช่วง เอ่อ เวลานี้นะคะ หนึ่งเดือนนี้เต็มๆเลยเนาะนะคะ ถ้าเกิดคำพูดไหนพูดไปเรารู้สึกว่า เอ้ย เครียดกังวล เอาไปคิดเยอะนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คิดว่าข้อความนี้ไม่ใช่ของเรา เนื่องจากว่าเป็นการอ่านแบบภาพรวม general reading นะคะ ถ้าเกิดอยากจะดูเฉพาะเจาะจง ก็ค่อยมาดูกันนะคะ ดูดวงส่วนตัวกันอะไรแบบนี้เนาะนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน หวังว่าทำคลิปมานี้จะทำให้ทุกคนหายคิดถึงนะคะ เกี่ยวกับความรักประจำธาตุด้วยนะคะ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม